ของนายกสโมหน่อยนะคะ มาประธานฝ่ายพัฒนาสังคมนะคะ ถามมาว่า นอกเหนือจากค่ายอาสาพัฒนาชนบท และค่ายเยาวชนนักรัฐศาสตร์ คุณคิดว่าควรจะมีกิจกรรมที่เป็นจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์อื่น ๆ อีกหรือไม่ และคุณมีวิสัยทัศน์อย่างไร ที่จะพัฒนาชมรมหรือกิจกรรมนั้น ๆ มีเวลาตอบคำถามกี่นาทีคะ 30 วินาทีค่ะ อยากฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งไหมคะ โอ้โห สามารถตอบได้ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ครับก็ผมก็เห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะครับ สิ่งซึ่งสำคัญกว่าก็คือเราควรจะมาพัฒนากิจกรรมที่มีอยู่แล้วอย่างค่ายพัฒก็ดี ก็ควรจะมีอุดมการณ์ที่ เป็นหลักเป็นเกณฑ์มากขึ้น แล้วก็มีสาระสำคัญมากขึ้นครับกับการใช้คำว่าฝ่ายพัฒนาสังคม หรือว่าการเข้าไปเข้าใจโลกต่างๆหรืออย่างค่ายเยาวครับก็ควรจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ในการที่จะตอบตัวเองให้ได้ว่าการมีค่ายอยู่เนี่ยมันพัฒนาสังคม หรือว่าตอบคำถามให้คนในสังคมอย่างไรครับในฐานะนิสิตรัฐศาสตร์
โอเค ขอบคุณค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองดีๆนะคะ ที่คิดว่า